สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ผมก็จะมารายงานเกี่ยวกับการซื้อขายราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ 23 กันยายน 2564 นะครับราคาข้าวเปลือกความชื้น 15% ราคาข้าวเปลือกเจ้าปรับขึ้น 100-200 บาทในหลายพื้นที่นั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปเข้ารายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาดูข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 5% ความชื้น 15% นะครับผมอันดับแรกก็คือมาที่กรุงเทพมหานครราคาก็จะอยู่ที่ 7,500 บาทถึง 7,600 บาทราคาก็คือยังคงตัวนั่นเองกาญจนบุรีก็ 7,700 บาทถึง 7,900 บาทก็ยังคงตัวนะครับฉะเชิงเทราก็คือ 7,500 บาทถึง 7,700 บาทยังคงตัวชัยนาทก็คือ 7,600 บาทถึง 7,700 บาทยังคงตัว นครนายกก็ 7,500 บาทถึง 7,600 บาทยังคงตัว นนทบุรี 7,700 บาทถึง 7,800 บาทยังคงตัว นครปฐม 7,700 บาทถึง 7,800 บาทยังคงตัว ปทุมธานี 7,600 บาทถึง 7,800 บาทก็คือว่าบวกเพิ่มขึ้นมา 100 นั่นเอง เพชรบุรีก็ 7,600 ถึง 7,700 บาทคงตัว ลพบุรีก็ 7,600 ถึง 7,700 บาทยังคงตัว สุพรรณบุรี 7,800 บาทถึง 8,000 บาทก็บวกขึ้นมา 100 นั่นเอง อยุธยา 7,700 บาทถึง 7,800 บาทลบลงไป 100 บาท ราชบุรี 7,700 ถึง 7,800 บาทบวกขึ้นมา 100 กำแพงเพชร 7,600 บาทถึง 7,700 บาทบวกขึ้นมาที่ 200 นครสวรรค์ที่ 7,900 บาทยังคงตัว พิษณุโลก 7,700 บาทถึง 7,800 บาทยังคงตัว เพชรบูรณ์ 7,500 บาทถึง 7,600 บาทก็คือบวกเพิ่มขึ้นมา 100 และสุดท้ายก็คืออุตรดิตถ์ก็คือ 7,600 บาทถึง 7,700 บาทราคายังคงตัวนั่นเองครับผมส่วนชนิดอื่นๆจังหวัดอื่นๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปรับชมตามตารางนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ